สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาชม ทุเรียน กบชายน้ำครับ กบชายน้ำ สองเดือนครับ อายุสองเดือนลงดินได้สองเดือนนะครับ ซื้อกิ่งพันธุ์มาจากลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ แก่งหางแมวจันทบุรีครับ ในราคา ตัวละสามร้อยบาทครับต้นนี้ สูงประมาณ แปดสิบเซนนะครับ โดยประมาณ คู่กับทุเรียนเมล็ดนะครับ ทุเรียนเพาะเมล็ด ปลูกไว้ทาบกิ่งนะครับไว้หัดทาบกิ่งเล่นนะครับ กบชายน้ำ ให้น้ำไม่พอยังไงใบเหี่ยวนะครับเนี่ย อันนี้เพาะเมล็ดนะครับซื้อกิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์มาจาก ปราจีนบุรีต้นละยี่สิบบาทนะครับ ซื้อมา เอาไว้ ประดับเล่นนะครับ เวลามันโตมาไว้หัดทาบกิ่งนะครับ หัดเสียบยอดทาบกิ่งเสียบข้าง โอ้ยหมดนะครับ กบชายน้ำกำลังงามเขียวสองเดือน จัดพอดีครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยฮะ ยังมีซากอยู่ครับ ซาก นวลทองจันทร์ นวลทองจันทร์จากบุรพาพันไม้นะครับ ป๊อตไปแล้วครับ ขาดน้ำหรือยังไง นะครับก็เลย ซื้อกบชายน้ำมาปลูกซะเลยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ สองเดือนก็โอเคนะครับ ดงยาคานะครับดงยาคา เมื่อกี้เห็น มังคุดนะครับมีมังคุดอยู่ สี่ซ่าห้าลูกเห็นสุกอยู่ สองต้นสองลูก ฮะ นี่ฮะ ลูกเล็กนิดเดียวฮะ ได้กินโอ้ยร่วงแล้วฮะแสดงว่าแก่จัด นี่ฮะ มังคุด มีอีกไหม มังคุดเหมือนจะขาดน้ำนะครับ อยู่ ห่างจากต้นพยุงสองเมตรกว่าๆนะครับ ต้นพยุงมาที่หลังนะครับมังคุดนี่ อายุเท่าต้นทุเรียนพระเอกนะครับ สิบกว่าปีนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับสิบกว่าปีได้แค่นี้ครับ สิบกว่าปีสูงสี่เมตร กระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นครับ อร่อยนะครับ เพราะว่า ปีที่แล้วมีให้กินหนึ่งลูก มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาครับ แต่ไม่ได้ตกเลย ได้ข่าวปลาจีนตั้งแต่เที่ยงยันเที่ยงเที่ยงวันยันเที่ยงคืน ฮะ ที่นี่เงียบจิลี โอเคครับ รดน้ำทุเรียนเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็ ชมสวน เล็กๆบ้านเนินนะครับ พนัสนิคมชลบุรีคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ